สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง NT Sutthida นะคะ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาฮาร์สกันอีกแล้ว นี่ ก็ ปีนี้เป็นปีที่หิมะเยอะมากอีกแล้ว ปีที่แล้วคือหิมะน้อยมาก แล้วรอบนี้ก็คือ เป็นวันแรกในรอบสามเดือนที่ได้ออกจากบ้าน เพราะว่าที่นี่ก็ยังมีล็อกดาวน์กันอยู่เนาะ แต่ว่าคือช่วงแรกๆอ่ะเขาให้มาฮาร์สนะ คือเขาให้มาที่ที่แบบว่าธรรมชาติที่ ไม่ ไม่ใกล้กันนะคนไม่ใกล้กันแต่ว่าคนคือเยอะมาก คนมาปีนเขาอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก เพราะว่าช่วงนี้หิมะเยอะมากแล้ว ดูสิทุกอย่างคือขาวไปหมดเลย <sighs> หนาว ตอนนี้คือแบบว่า ลบสององศา ลบสององศา แต่ก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้น ถ้าใส่คือตอนนี้คือ <laughs> ไม่ได้หนาวขนาดนั้น เพราะว่าใส่สี่ชั้น ก็ ดูสิ เมื่อกี้คือแบบมีคนคายักด้วย <laughs> คือแบบงงมาก แล้วคือเขาแบบ พายผ่านน้ำแข็ง ก็จะมีความแบบกรึกกรึกกรึก เราต้องตัดน้ำแข็งออกนี่ ที่นี่นะคะเรียกว่าโอคาช
Okertalsperre.
Okertalsperre โอคาก็คือเป็นแม่น้ำที่ชื่อว่าโอคานะคะ ส่วน Talsperre คือคือแปลว่าเขื่อน ก็คือ อันนี้เป็น เขื่อน เรียกว่าเขื่อนโอคา ก็ เราก็เดินวนรอบเขื่อนจริงๆแล้ว หรือวนรอบแม่น้ำไม่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นคือฝั่งนู้นเป็นฝั่งเขื่อน ฝั่งนี้ก็คือเป็นฝั่งแม่น้ำใช่ เราเดินรอบแม่น้ำกันนะคะ ตอนนี้คือ ออกมาเดินได้แค่ครึ่งชั่วโมง <laughs> คือจมูกกับมือนี่คือแบบหนาวมากแล้ว เฮ้ยดีมากเลยอะชอบ นี่นะคะ เราก็จะเห็นว่า ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เป็นแม่น้ำอยู่เนาะ แล้วช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่เป็นน้ำแข็งแหละ แข็งตัว แม่น้ำแข็งตัวละ เฮ้ย เมื่อกี้ก็คือยังมีคนแคนูผ่านมาทางนี้ เราน่าจะเดินกันสักประมาณ ไม่รู้รอบหนึ่งนี้จะเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องมาวัดดู แต่ว่าถ้าเดาๆก็คือน่าจะประมาณห้ากิโลได้ก็คือรอบ แม่น้ำวงใหญ่ รอบๆไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่จริงๆแล้ว มีแค่เขื่อนแล้วก็หิมะให้ดู แต่แค่หิมะก็คือสวยแล้วก็คือแค่นี้แหละ ไม่มีอะไร เป็นครั้งแรกในรอบสามเดือนที่ได้ออกจากบ้านก็จะมีความสุขหน่อยๆ ตอนนี้คือ เรากำลังคิดกันว่า มันอาจจะไกลกว่าห้ากิโลเมตรได้เพราะว่านี่เราต้องคือเรามาทางนี้ใช่ไหมตอนแรกเรานึกว่าแบบพอมาทางนี้แล้วเราก็ไปตรงนี้เลยแต่ว่าไม่ <laughs> คือเราต้องเลี้ยวซ้ายไปอีกวนรอบเขาไปอีกแล้วก็ นู่นกลับมาตรงนี้แล้วก็นู่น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 แล้วก็เดินข้าม ตรงถนนกลับรถนะ ไม่รู้เราจะเดินไปไหวไหมไกลอยู่ แต่ก็ เดินเรื่อยๆนี่ ตรงนี้คือสวยมาก สวยมากเลย นี่นะคะ เดินไปเดินไปเราก็จะเจอ lemon snow นะคะ <laughs> ก็คือฉี่ของหมานั่นเองน่าจะเป็นฉี่ของหมานะ ก็นั่นแหละ enjoy กันไปนะคะ สรุปแล้วเราก็ไม่สู้ <laughs> พอรอบหนึ่งคือเราตอนแรกเราคิดว่ารอบหนึ่งก็คือห้ากิโลใช่ไหมไม่ใช่ ตอนนี้คือเราเดินห้ากิโลแล้วไปกลับ แต่ว่า รอบหนึ่งจริงๆแล้วอ่ะคือน่าจะเกือบแบบยี่สิบกิโลเลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นรอบ แม่น้ำแบบรอบเขื่อนตัดมันกว้างมากก็เลย <sighs> หนาวมากเลย ไม่ไหวแล้วหิวด้วยก็เลยคิดว่า แค่นี้แหละกลับละ ห้ากิโลเดินเล่นก็ถือว่าโอเคเนอะ ก็ ท่านี้นะคะขอจบคลิปแค่นี้ ที่ที่ Okertalsperre นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบ วิวทิวทัศน์ที่นี่เนาะมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกเอาจริงๆ แต่ว่าก็ นั่นแหละ ทุกที่ไหนที่มีหิมะก็คือที่นั่นสวย <laughs> สำหรับเราก็ นั่นแหละค่ะ หวังว่าจะเจอกันในคลิปต่อไปอีกนะคะ บ๊ายบาย